โจทย์บอกมาว่าในคณะกรรมการนักเรียนจำนวนสิบคน จะมีวิธีเลือกประธาน รองประธาน เลขานุการได้กี่วิธี ถ้ากรรมการคนหนึ่งไม่สมัครเป็นประธาน ในการทำโจทย์ลักษณะนี้นะครับน้องจำไว้เลยนะครับ ให้เราทำส่วนที่เป็นปัญหาก่อน ก็คือกรรมการคนหนึ่งจะไม่สมัครเป็นประธาน ดังนั้นน้องจึงต้องมาทำตรงประธานก่อนนะครับ มีคนอยู่สิบคน แต่มีคนหนึ่งจะไม่เป็นประธาน ดังนั้นน้องจึงเลือกคนมาเป็นประธานได้เก้าคน อ่าแล้วงานน้องจบหรือยังครับ ยังไม่จบนะครับ น้องต้องเลือกรองประธานแล้วก็เลขานุการอีก ซึ่งถ้างานยังไม่จบเนี่ยน้องก็ต้องคูณต่อนะครับ เลือกรองประธาน ไปเป็นประธานแล้วหนึ่งคน จากสิบคนก็ต้องเหลือให้เลือกกี่คนครับ ก็ต้องเหลือให้เลือกเก้าคนนะครับ งานยังไม่จบก็คูณต่อ เลือกเลขานุการ ไปเป็นประธานแล้วหนึ่งคน ไปเป็นรองประธานแล้วหนึ่งคน จากสิบคนก็ต้องเหลือให้เลือกอีกกี่คนครับ ก็ต้องเหลือให้เลือกแปดคนนะครับ ดังนั้นนะครับน้องจำนวนวิธีในการเลือกทั้งหมดก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าคูณเก้าคูณแปด ก็จะได้หกร้อยสี่สิบแปดวิธีนะครับ ข้อนี้จึงตอบหกร้อยสี่สิบแปดโอเคนะครับ